Dell PowerEdge T560 ขับเคลื่อนด้วยตัวเลือกหน่วยประมวลผล Intel Xeon Scalable Gen 4 และ Gen 5 และมาพร้อมตัวเลือก GPU Dell T560 เป็น Enterprise Class Tower Server ที่รองรับเทคโนโลยีขั้นสูง เหมาะสำหรับการใช้งานในระบบ IT ไม่ว่าจะเป็นระบบ Virtualization ระบบฐานข้อมูล ระบบการวิเคราะห์ข้อมูล และระบบการประมวลผล AI เบื้องต้น ตัวเครื่องมาพร้อมอุปกรณ์สาย Power คู่มือ และ Security Bezel Dell PowerEdge T560 Part Number SNS T5603 มาพร้อมหน่วยประมวลผล Intel Xeon Silver 4410T 2.7 GB 10 Core 20 Thread RAM 16 GB Hard Disk 4 TB จำนวน 2 ลูก การ์ด RAID PERC H755 และ Redundant Power Supply ขนาด 800 วัตต์ ปุ่ม Power Status LED Indicator USB 2.0 และ 3.0 Express Service Tag ตัวเครื่องมี 8 Bay 3.5 นิ้ว ที่มาพร้อม 4 TB Hard Drive SAS 7,200 รอบ จำนวน 2 ลูก 800 วัตต์ Power Supply PCIe Expansion Card Slot Port VGA Dual Port 10 Gigabit T Adapter Port USB 2.0 และ 3.0 Dedicate iDAC Dual Port 1 G RJ45 PowerEdge T560 Tower Server ที่มีการออกแบบเหมาะสำหรับการใช้งานในสำนักงาน ตัวเครื่องมีเสียงรบกวนต่ำ ตัวเครื่องมาพร้อมพัดลมจำนวน 4 ตัว และรองรับการเพิ่มขยายพัดลมได้สูงสุด 8 ตัว ตัวเครื่องมี 2 CPU Socket ที่มาพร้อม 1 CPU Intel Xeon Silver มี Memory Slot 16 DIMM Slot DDR5 Slot PCIe X16 CPU 2 OCP Air Shield Slot PCIe X16 CPU 1 หากสนใจสินค้าราคาพิเศษ ติดต่อมาได้เลยที่ LINE @2beshop หรือโทร 02-118-6767